สวัสดีครับอยู่กับ nakoq TV อีกแล้วเช่นเคยนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ผมจะมา นะ มาทดสอบนะ ว่าถ้า ที่นี่นะครับผม ถ้าปาน แบบเรา ทุกเรื่องสามารถ มารวมกันนะครับผม อันดับแรกเราจะขอไอ้นี่ ปานเพลิงนะครับ เป็นของ 6 ดาวนะครับผม นี่ก็เป็นตัวนี้กัน โอเคครับแน่นอนมันต้องปล่อยหลุดไปแน่นอนนะครับผม แต่ผมจะหาตัวตั้งนะครับคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะลองเอาแบบทุกตัวมารวมกันนะครับ ใน อันนี้ครับดาบพิฆาตอสูรนะครับผม มารวมกันนะ ว่ามันจะไปได้สักกี่เวฟนะครับผม โอเค ผมจะลองอัพตัวนี้ดูกันเลยนะครับผม ครับผมผมต้องตัดไปก่อน ขออนุญาตปั๊มบูมาสักพักนะครับผม ครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเวฟ6แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ อัพบางตัวได้นะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะ ก็เราจะทำการอัพนะครับผม นะครับจะทำการอัพ แป๊บนึงนะลองตังแป๊บ โอเคตัดก่อนนะ โอเคครับผมตอนนี้เราจะทำการอัพเลยนะครับผมอัพแล้วก็จะมี damage เนี่ยขั้นสองเลยครับผม โอเค เรามาดูโทมิโอกะตัวนี้กัน โอเคครับผมโทมิโอกะเราก็ต้องอัพนะ โอเคอัพไป ครับมันก็จะมี damage เขาก็แรงอยู่นะโทมิโอกะ ก็ ผมจะเอาทุกตัวมารวมกันแล้วผม เดี๋ยวเว็บ อันนี้อื่นๆผมจะทำการ คอทันจิโร่หรืออะไรพวกนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ คอทันจิโร่นะผม โอเค ก็จะฟันประมาณนี้ นะก็ ว่าตัวอื่นแทบใช้ไม่ได้เลยนะ โอเค โอเคผมโอเค เดี๋ยวเราต้องอัพทันจิโร่สักหน่อยแล้วกัน ไม่ดีไม่ใช่ดีครับ อัพอันนี้นะ ปานเพลิงกับโทมิโอกะนะครับผมโอเคอัพโทมิโอกะก่อน แล้วก็ วางเพลิงนะผม เสาหลักเรนโกคุนะ ระยะโจมตีนี่มันแคบมากเลยนะทุกคน นะ ก็มีประมาณ damage 1,200ได้นะผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูโทมิโอกะกัน ก็โทมิโอกะที่มี damage อยู่ที่ 4,000นะผม โอเคเดี๋ยวเราจะ ทำการอัพขั้นต่อไป แต่ก็ต้องอัพคูมาแหละเดี๋ยวไม่มีตังค์ ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้ทิ้งยาวๆนะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็โอเคครับผมจะทดสอบอันนี้นะ โอเคได้อัพพันเพลิงด้วยนะครับผมโอเคอัพทันจิโร่ด้วย โอเคนะครับผม เราจะมาดูกันนะว่ามันจะไปได้กี่ wave ชิบหายแล้วไง ผมไม่มีตัวตีแอร์ทุกคน โอเคน่าเสียดายน่าเสียดายครับผม ก็ไม่มีตัวตีแอร์นะ โอเคนะผมสำหรับ wave นะผมก็จะมาได้ถึงแค่นี้นะผม สำหรับ4ตัวนี้เลยนะเฮ้ย5ตัวนะครับโอเควางเซนสึบ้างแล้วกัน เผื่อเซนสึมีตัวตีแอร์ ไอสึก็ไม่ตีแอร์ โทมิโอกะก็ไม่ตี เรนโกคุก็ไม่ตี โอ้โห ลำบากแย่เลยนะว่าทุกคน โหดูนะครับ สงสัย wave มันคงจะมาถึงได้ wave 16นะครับผม นะก็ประมาณนี้เลยนะครับ wave นะครับก็โอ้โห เสียดายเสียดายมากเลยนะครับผมไม่ที่มีตัวตีแอร์นะ โอเคครับผม จะไปได้กี่ wave มันก็ ประมาณนี้เลยนะ ถ้ามันไม่มีตัวตีแอร์ ถ้าผมแบบ ไม่รวมตัวอะไรทั้งสิ้นที่ไม่ใช่ ไอ้นี่นะครับผม ไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูรนะ เว้นตัวปั๊มเงินนะผม โอเค แม่มันก็มาได้ถึง wave 17จริงๆนะผม โอเค นะครับ ก็มันก็มาถึงได้ wave แค่นี้แหละ ครับทุกคนก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผม สำหรับวันนี้ก็ ดูแป๊บหนึ่งมันจะไปได้กี่ wave นะครับผม เดี๋ยวถ้ามันจบผมก็จะทำการในนี่ ลา wave เลยนะผม โอเคผมว่าน่าจะไปได้18 19 19ยังไม่19นะครับผม ก็โอเค ยังไม่19โอเคยังไม่19ยังไม่19 19ยัง19ยัง จะไม่รวมตัวตีอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ซึ่งไอ้นี้มันก็ไม่มีตัวตีแอร์ด้วยนะ ว่ามันไม่มีอยู่แล้วเลย ในดาบพิฆาตอสูรนะครับ โอเคครับผม ผมว่าน่าจะถึงได้แค่เวฟ 19เลย นะครับ มีหวังน่าจะได้เวฟ 20อยู่นะ โอเคครับผม ก็ มีหวังที่จะได้เวฟ 20 นะ โอเค น่าจะได้เลยแหละ เรียบร้อยฮะ จบ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม